สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาชวนคุยแล้วก็สรุปเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ชื่อตอนว่า Worth My While หรือชื่อภาษาไทยก็คือทำเต็มที่แล้ว เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังเข้มข้น เพราะว่าปมต่างๆก็กำลังจะถูกเฉลยแล้วและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เนื้อเรื่องเปิดเผยมาว่าชินอิจิโร่คือผู้มีความสามารถในการข้ามเวลาอีกคนหนึ่ง เรื่องราวก็ย้อนกลับมาในช่วงเส้นเวลาแรกว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ชินอิจิโร่ผู้ก่อตั้งแก๊งแบล็คดราก้อนรุ่นที่หนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเวลานั้นหลังจากที่เขาวางมือก็เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าขึ้น มันจิโร่ น้องชายที่เขารักมากเกิดอุบัติเหตุจนเข้าสู่ภาวะเจ้าชายนิทรา มีเพียงร่างกายที่มีชีวิตส่วนสติสัมปชัญญะต่างๆ กลับไม่รู้อะไรแล้ว สิ่งนี้สร้างความเสียใจให้กับชินอิจิโร่เป็นอย่างมาก และจากเหตุการณ์ในวันนั้น เวลาก็ล่วงเลยมากว่า สี่ ปี เป็นช่วงเวลาที่ไมกี้อยู่ชั้นมัธยม และเรื่องราวในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ก็เปิดฉากขึ้น รถคันหนึ่งกำลังแล่นไปบนท้องถนนเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ข้างในรถนะครับก็มีคนที่เราคุ้นเคยเป็นคนขับ ชินอิจิโร่นั่นเอง และมีผู้โดยสารที่นั่งข้างๆ เป็นเด็กผู้ชาย ผมสีดำ ปลายผมสีทอง ยาวประบ่า นายตาดุคนหนึ่งนั่งมาด้วย ทั้งสองคนกำลังคุยกันถึงคนที่พวกเขากำลังจะไปรับ ฮารุจิโยะในที่สุดก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วสินะ นี่ก็ตั้งปีกว่าแล้วที่เขาเข้าไปอยู่ในนั้น ใช่ไหมบาจิ ชินอิจิโร่พูดขึ้นมา เพราะดีใจที่จะได้เจอกับฮารุจิโยะอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน บาจิที่เห็นว่าชินอิจิโร่ดีกับซันสึแบบนี้ ก็รู้สึกไม่สบอารมณ์ขึ้นมาในทันที ทำไมคุณต้องทำดีกับเจ้าบ้านั่นด้วยล่ะ เจ้านั่นน่ะ มันบ้าจนถึงขนาดใช้ดาบคาตานะ ฟันเพื่อนของมันทุกคนเลยนะ สมองของเจ้านั่นน่ะ จะต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ บาจิพูดออกมาด้วยความหงุดหงิด ชินอิจิโร่ที่เห็นบาจิไม่พอใจฮารุจิโยะก็ยิ้มแล้วก็ตอบกลับไป เอาน่าอย่าไปว่าเขาเลย ที่ฮารุจิโยะทำแบบนั้นก็เพราะว่าพวกนั้นพูดไม่ดีเกี่ยวกับไมกี้นะสิ นายก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฮารุจิโยะน่ะนิสัยเป็นยังไง บาจิที่ได้ยินดังนั้นก็ได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดอะไร เพราะตัวเองก็เห็นด้วยอยู่ในใจเช่นกัน ชินอิจิโร่ที่เห็นว่าบาจิไม่ไปเรียนก็ถามออกมาด้วยความเป็นห่วง ว่าแต่เธอนั่นแหละทำอะไรทำไมไม่ไปเข้าเรียน ออกมาเตะๆแบบนี้แม่นายจะไม่เป็นห่วงหรอกหรือไง ซึ่งบาจิก็ตอบกลับไปด้วยท่าทีที่ไม่แยแสว่าไม่เป็นไรหรอกน่าที่โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจสักหน่อย แล้วฉากก็ตัดกลับมาที่สถานพินิจซันสึที่ถูกปล่อยตัวออกมาก็ได้พูดขอบคุณผู้ดูแลของเขาที่ช่วยดูแลเขามาโดยตลอด ส่วนผู้ดูแลก็อวยพรให้ซันสึไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ระหว่างนั้นก็มีเสียงเรียกชื่อฮารุจิโยะดังขึ้นมา ซันสึรีบหันกลับมามองแล้วก็พบว่าเป็นชินอิจิโร่ที่มีหน้าตายิ้มแย้มอย่างอบอุ่นกับบาจิที่กำลังทำหน้าตาเบื่อโลกยืนรอรับเขาอยู่ตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นหน้าของซันสึชัดๆว่ามีแผลเป็นที่บริเวณดวงตาขนาดใหญ่ชินอิจิโร่พูดทักทายซันสึไปก่อนว่าพี่ของนายทาเคโอมิยังพูดอยู่นะว่าไม่อยากที่จะเจอหน้านายและคุยกับนายในตอนนี้ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะมาเป็นคนรับนายเองแต่ปฏิกิริยาของซันสึกลับไม่ได้สนใจเรื่องราวที่พี่ชายของเขากำลังโกรธเขาเลยแม้แต่น้อยซันสึกลับรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนรักของเขาไมกี้มากกว่าซันสึรีบถามกับชินอิจิโร่ไปว่าช่างหัวพี่ชายงี่เง่าของผมเถอะว่าแต่ตอนนี้ไมกี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับแสดงให้เห็นเลยว่าซันสึรักแล้วก็เป็นห่วงไมกี้ไม่ต่างกันกับชินอิจิโร่เลยเพราะสาเหตุที่ซันสึเข้าสถานดัดสันดานก็เพราะว่ามีคนพูดไม่ดีถึงไมกี้นั่นแหละชินอิจิโร่ที่เห็นซันสึถามเรื่องของไมกี้มาแบบนี้ก็นิ่งไปสักพักหนึ่งเหมือนกับคิดอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็ถามซันสึกลับไปด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้มว่าไมกี้น่ะเหรอนายอยากจะเจอเขาสักหน่อยไหมล่ะแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่โรงพยาบาลชินอิจิโร่พาไมกี้ออกมาพบเพื่อนเขาทั้งสอง สภาพของไมกี้ในตอนนี้ตัวซูบผอมจนหนังติดกระดูกขอบตาลึกจนเห็นดวงตาบวมปูดออกมาที่คอของไมกี้มีสายเจาะอยู่ซึ่งน่าจะเป็นสายที่เอาไว้ใช้ให้อาหารหรือไม่ก็เป็นเครื่องช่วยหายใจชนิดหนึ่งซันสึที่เห็นไมกี้ถึงกับตะลึงไปเลยในทันทีเพราะสภาพของไมกี้ในตอนนี้ต่างจากเมื่อหนึ่งปีก่อนอย่างลิบลับจนเขาเองก็คาดไม่ถึงซันสึรีบเข้าไปพูดกับไมกี้เป็นยังไงบ้างไมกี้นายยังจำฉันได้หรือเปล่าพร้อมกับจับแขนของไมกี้เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าเขามาแล้วแต่อยู่ๆซันสึก็ตกใจถอยออกมาเพราะมือของไมกี้ในตอนนี้ผอมมากราวกับว่าซันสึกำลังจับโครงกระดูกอยู่ซันสึน้ำตาคลอออกมาจนอยากจะร้องไห้ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็สงสารเพื่อนและหลังจากที่ชินอิจิโร่พาไมกี้กลับไป บาจิและซันสึทั้งสองคนเดินกลับบ้านต่างคนต่างเงียบซันสึพูดออกมาก่อนว่าไมกี้ในตอนนี้แย่กว่าเมื่อปีที่แล้วซะอีก สภาพแบบนั้นเหมือนกับไม่ใช่ไมกี้เลยบาจิที่ฟังอยู่ก็นิ่งเงียบไม่ได้พูดอะไรเพราะตัวเขาเองก็รู้อยู่แล้วและสาเหตุที่ตัวบาจิโดดเรียนมาลึกๆแล้วก็คงต้องการมารับซันสึนี่แหละและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือคงมาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนคุยกับซันสึเพราะบาจิรู้อยู่แล้วว่าซันสึจะต้องมาหาไมกี้แน่ๆบาจิที่รู้เหตุการณ์ภายนอกทั้งหมดมาโดยตลอดก็ตอบกลับซันสึไปว่าแต่ที่ฉันเป็นห่วงน่ะพี่ชินอิจิโร่มากกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมา แต่ว่าคุณปู่ก็เพิ่งตายไปส่วนเอมมะก็หนีออกจากบ้านไปอีก และเพื่อที่จะดูแลไมกี้ให้ได้พี่ชินอิจิโร่จะต้องเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยที่โรงพยาบาล ฉันแน่ใจเลยนะว่าตอนนี้ชีวิตของพี่เขายุ่งมากจนไม่มีแม้แต่เวลานอนเลยสักนิดแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะลึกๆแล้วฉันคิดว่าไมกี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วบาจิพูดระบายความในใจออกมา ด้วยสีหน้าที่ท่าทางเป็นห่วงชินอิจิโร่จนเห็นได้อย่างชัดเจนหลังจากนั้นหนึ่งเดือนต่อมาลางสังหรณ์ของบาจิก็เป็นจริงวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคมซาโนะมันจิโร่ได้จากไปอย่างสงบสภาพศพของเขาถูกตกแต่งอย่างดีจนดูไม่ออกเลยว่าสภาพก่อนหน้านี้ของไมกี้เป็นอย่างไรศพของไมกี้อยู่ท่ามกลางดอกไม้มากมายแสดงให้เห็นได้เลยถึงความรักที่คนรอบๆข้างมอบให้กับเขาหลังจากการตายของไมกี้ชินอิจิโร่รู้สึกโกรธแค้นตัวเองเป็นอย่างมากชินอิจิโร่คิดว่าที่ไมกี้ต้องตกอยู่ในสภาพนี้แล้วก็ต้องตายลงไปทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเองชินอิจิโร่เริ่มระบายความโกรธทั้งหมดด้วยการต่อยหมัดซ้ำๆไปที่กำแพงที่อยู่ตรงหน้าเขาจนกำแพงร้าวไปทั่วจนมือของตัวเองแตกเต็มไปด้วยเลือดสภาพของชินอิจิโร่ในตอนนี้ถูกความแค้นความโกรธความเสียใจความเกลียดเข้าครอบงำจนหน้าตาที่มักจะเปื้อนยิ้มอยู่เสมอของเขาเปลี่ยนไปราวกับปีศาจตนหนึ่งพร้อมกับน้ำตาไหลออกมาอาบสองแก้มใบหน้าของชินอิจิโร่ในตอนนี้ ไม่สามารถอธิบายเป็นความรู้สึกได้เลยเพราะทุกความรู้สึกปะปนกันจนเต็มไปหมดแล้วฉากก็ตัดกลับมาบนเนินริมน้ำแห่งหนึ่งชินอิจิโร่กำลังพูดระบายเรื่องราวทั้งหมดกับใครบางคน ตลอดระยะเวลาสิบปีมานี้ฉันยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทามากมายจนทำให้ฉันมีเงินมากพอที่จะสามารถช่วยมันจิโร่ยังไงก็ได้ ฉันพยายามทุกทางไม่ว่าจะการรักษาวิธีไหนก็ลองมาหมดแล้วหรือแม้แต่ต้องจ่ายเงินให้กับพวกลัทธิประหลาดประหลาดฉันก็ทำสุดท้ายทุกคนก็หลอกฉันสินะฉันน่าจะฆ่าพวกมันทุกคนทิ้งไปซะที่ดันมาหลอกลวงฉันคนนี้และคนที่นั่งฟังอยู่ก็ไม่ใช่ใครก็คือวากะนั่นเองในตอนนี้เราจะได้เห็นท่าทางของวากะดูน่ากลัวมากเหมือนกับว่าเป็นมาเฟียคนหนึ่งเลยทีเดียวแตกต่างจากวากะที่เรารู้จักเป็นอย่างมากที่มักจะมีหน้าเปื้อนยิ้มร่างกายของวากะมีรอยสักเต็มไปหมดและที่หน้าอกของเขาก็มีรอยสักคล้ายๆกับเบงเค วากะที่เห็นชินอิจิโร่พูดระบายความอัดอั้นที่มีอยู่ในใจออกมาแบบนั้นก็ตอบกลับไปตรงๆว่าขอโทษนะที่ฉันต้องพูดตรงๆแต่ฉันคิดว่าดีแล้วล่ะที่ไมกี้จากไปน่ะ ฉันน่ะเป็นห่วงนายว่านายจะตายก่อนไมกี้ซะอีกแล้ววากะก็ยืนขึ้นพร้อมกับสูบบุหรี่เฮือกใหญ่เหมือนกับว่ากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง มาร่วมแก๊งกับฉันสิชินจิโร่ถ้ามีนายแล้วก็เราจะเป็นแก๊งระดับท็อปของโลกได้เลยนะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นสภาพของนายในตอนนี้สังกตายจนไร้ชีวิตชีวามากเลยฉันว่าคืนนี้เราไปดื่มโต้รุ่งกันดีกว่าเป็นการสั่งลาไมกี้ยังไงล่ะให้ไมกี้ได้มีความสุขบนสวรรค์ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่บาร์แห่งหนึ่งทั้งสองคนนั่งคุยกัน วากะบอกกับชินอิจิโร่ให้เต็มที่ได้เลยเพราะว่าที่นี่ก็คือบาร์ของเขาเองวากะบอกให้ลูกน้องของเขาพาผู้หญิงมาเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศไม่เงียบเหงา และคิดว่านี่น่าจะทำให้ชินอิจิโร่สดชื่นมากยิ่งขึ้นแต่ลูกน้องของวากะแจ้งกลับมาว่าตอนนี้ผู้หญิงทั้งหมดไม่ว่างเลยเพราะว่าไปรับแขกที่เข้ามาก่อนหน้านี้และห่างจากโต๊ะของพวกวากะไปสักเล็กน้อยมีผู้ชายกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนั่งพูดคุยกันอย่างสนุกสนานโดยมีสาวๆของที่บาร์นั่งอยู่ด้วยทั้งหมดกำลังคุยกันถึงเรื่องชายแก่ประหลาดคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหลุมทั้งหมดกำลังหัวเราะชอบใจวากะที่เห็นว่าสาวๆของที่ร้านได้ลูกค้ารายใหญ่ไปแบบนี้ก็คิดว่าช่วยไม่ได้เขาก็เลยชวนชินอิจิโร่ไปต่อที่ร้านอื่นซึ่งเรื่องเล่าที่ผู้ชายกลุ่มใหญ่กำลังพูดกันผู้ชายกลุ่มใหญ่เล่าต่อว่าเจ้าแก่นั่นหน้าตาก็ประหลาดแถมยังพูดจาแปลกๆอีกมันบอกว่าสามารถที่จะย้อนเวลากลับไปได้ ใครที่ไหนกันวะจะไปย้อนเวลากลับไปได้นะแล้วเจ้านั่นก็ยังพูดต่ออีกนะเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าฉันย้อนเวลาได้จริงๆแล้วเจ้าแก่บ้านั่นก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาแล้วก็พูดขึ้นมาอีกว่าแต่ว่าฉันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้คนเดียวถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไกให้ฉันสามารถย้อนเวลากลับไปได้เดี๋ยวนะเจ้าแก่นี่มันโง่หรือไงถ้ามันย้อนเวลาได้จริงๆแล้วก็แกก็ไม่ต้องมาเป็นคนเล่ร่อนแบบนี้หรอกเว้ยฮ่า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 แล้วทั้งหมดก็หัวเราะออกมาด้วยความตลกขบขันท่ามกลางเสียงหัวเราะที่ดังอยู่ทั่วร้านกับมีคนคนหนึ่งที่คิดจริงจังกับสิ่งที่ได้ยินขึ้นมาเป็นชินอิจิโร่เดินเข้ามาแล้วก็ถามชายกลุ่มใหญ่นั้นไปว่าเฮ้พวกนายน่ะเรื่องที่เล่ามาเมื่อกี้ช่วยเล่าให้ฉันฟังอีกหน่อยจะได้ไหม หน้าตาของชินอิจิโร่ดูจริงจังมากที่จริงก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะก่อนหน้านี้ชินอิจิโร่ก็จ่ายเงินเพื่อลัทธิแปลกๆมาตั้งมากมายอยู่แล้ว จนวากะที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับตกใจและบอกให้ชินอิจิโร่อย่าไปสนใจอะไรนั่นเลยมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าในวงเล่าก็เพียงเท่านั้นจะไปคิดจริงจังทำไม ผู้ชายกลุ่มใหญ่เมื่อเห็นว่าอยู่ๆก็มีคนเข้ามาขัดขวางความสุขแล้วก็เดินเข้ามาคนเดียวแบบนี้ก็หัวเราะออกมาแล้วก็พูดท้าทายแกน่ะมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอภาพตัดกลับมาอีกทีผู้ชายกลุ่มใหญ่ทั้งหมดถูกชินอิจิโร่คนเดียวอัดจนหมอบทุกคนต่างร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดชินอิจิโร่ที่ยืนอยู่ต่อหน้าชายที่ดูเหมือนกับว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มที่ตอนนี้หน้าตาเต็มไปด้วยเลือดและก็กำลังหวาดกลัวอย่างที่สุดชินอิจิโร่พูดถามออกมาด้วยเสียงราบเรียบว่าบอกฉันมาซะเจ้าคนที่ย้อนเวลาได้คนนั้นอยู่ที่ไหนและเรื่องราวในตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เรียกได้ว่าเนื้อหาในตอนนี้หลากหลายอารมณ์มากเลยครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นว่าไมกี้คือคนที่ตายส่วนคนที่สูญเสียทุกอย่างก็คือชินอิจิโร่จนตัวเองเข้าสู่ด้านมืดถ้าเราลองสังเกตดูดีๆสภาพของชินอิจิโร่ในตอนนี้นะครับดูคล้ายๆกับไมกี้ที่ถูกด้านมืดเข้าครอบงำเลยและจากเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาของชินอิจิโร่ที่หลายๆคนคิดว่าชินอิจิโร่ไม่น่าจะมีฝีมือในการต่อสู้สู้กับใครก็แพ้ในเส้นเวลาแรกของเรื่องทั้งหมดนะครับไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่าชินอิจิโร่ในไทม์ไลน์แรกจะต้องเป็นคนที่ชกต่อยเก่งมากถ้าดูจากการที่เติบโตมาจากโรงฝึกคาราเต้ แบบไมกี้ถ้าจะมีฝีมือในการต่อยตีก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วก็เป็นไปได้ว่าในการก่อตั้งแก๊ง แบล็คดราก้อน ในไทม์ไลน์แรกชินอิจิโร่อาจจะใช้กำลังชนะทั้งวากะ แล้วก็เบงเคก็เป็นได้จนได้รับการยอมรับ แล้วยิ่งถ้าดูจากเหตุการณ์ช่วงที่ไมกี้เข้าโรงพยาบาล เราจะพบว่าชินอิจิโร่เลือกที่จะมุ่งเข้าสู่เส้นทางของอาชญากร ด้วยการยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ แบบลับๆ โดยแม้แต่บาจิที่คอยเฝ้ามองชินอิจิโร่ด้วยความเป็นห่วง ก็ยังไม่รู้เลย คิดว่าชินอิจิโร่ทำงานสุจริตมาโดยตลอด เห็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วากะถึงได้มั่นใจมาก ว่าถ้าได้ชินอิจิโร่มาอยู่ร่วมกันกับเขาอีกครั้ง แก๊งที่เขาสร้างจะต้องเป็นอันดับต้นๆของโลก เรียกได้ว่าชินอิจิโร่ในตอนนี้เป็นส่วนผสมของหลายๆคนเลย มีทั้งความแข็งแกร่งในการต่อยตี มีความใจดี แล้วก็ยังหาเงินเก่งด้วย พอคิดได้แบบนี้นะครับ บางทีการที่ชินอิจิโร่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ ก็เลยเลือกใช้วิธีการไม่ใช้กำลังในการรวบรวมแก๊ง ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นแบบที่ผมคิดหรือเปล่า ก็คงได้แต่รอเนื้อเรื่องตอนต่อไป ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วชินอิจิโร่จะย้อนเวลากลับไปได้อย่างไร คนที่จับมือกับเขาเป็นใคร ถ้าฟังจากบทพูดที่บอกว่าเป็นชายแก่ คนคนนั้นจะต้องอายุมากกว่าชินอิจิโร่แน่ๆ ตื่นเต้นแล้วครับ อยากรู้เลยว่าตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร พวกเราก็มารอติดตามไปด้วยกัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านมากที่อยู่ฟังจนจบ สวัสดีครับ